ถ้าใครเป็นคนหนึ่งที่กำลังรู้สึกหลงทางกับชีวิต งานที่ทำอยู่มันไม่ใช่ตัวเราไม่ได้มีความสุขขนาดนั้น แต่ถ้าจะให้ลาออกไปทำอย่างอื่น ก็ไม่รู้จะลาออกไปทำอะไรดีคำแนะนำสำคัญที่สุดที่เราอยากบอกคือให้เริ่ม side hustle ของตัวเองตั้งแต่วันนี้ ในคลิปนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องว่าเราจะมีการสร้าง side hustle ขึ้นมาเป็นของตัวเองได้ยังไง part ที่ 1 เราจะมาลงรายละเอียดเกี่ยวกับความรู้เรื่องเงิน 4 ด้านของคุณโรเบิร์ตคิโยสกิเป็นเหตุผลหลักๆ เลยที่เรา encourage ให้ทุกคนเริ่มสร้าง side hustle ตัวเองตั้งแต่วันนี้
Part ที่ 2 เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง high value skill ที่เราควรเรียนรู้ไว้ทำให้เราต่อยอดเอาไปใช้กับสิ่งที่ชอบได้หลาย ๆ อย่างทำสิ่งที่ชอบอะให้มีรายได้ให้กับเราได้ อย่างที่ 3 เราจะมาพูดถึง business model ที่เรากำลังใช้อยู่ทุกวันนี้ ถ้าเกิดพูดถึง business model อาจจะนึกถึง business model canvas IB อะไรประมาณนี้การจะทำอะไรแบบนั้นอะอาจจะต้องมีต้นทุน แต่สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเลย อยากจะกระโดดออกมาทำ side hustle แต่ว่าไม่มีทั้งเงินไม่มีทั้งความรู้อะจะเริ่มยังไง part สุดท้ายเราจะมาพูดถึง specific skill หนึ่งที่เราคิดว่าสามารถเริ่มต้นเรียนรู้ได้ตั้งแต่วันนี้ แล้วทำให้เรามีรายได้ เอาไปต่อยอดให้เป็นธุรกิจของเราได้ในอนาคต
part ที่ 1 เราจะมาทวนความรู้เรื่องเงิน 4 ด้านก่อน เราเคยทำคลิปไว้แล้วคลิปหนึ่งสามารถย้อนไปดูได้ตรงนี้ ถ้าให้กลับมาทวนเร็วๆ ก็คือมันเป็นทฤษฎีของคุณโรเบิร์ตคิโยสกิจากหนังสือพ่อรวยสอนลูก บอกว่ารายได้ของเราอ่ะสามารถมาได้จาก 4 ช่องทางก็คือ ESBI E Employee S Self Employee B Business Owner แล้วก็ I Investor รายละเอียดแต่ละตัวแบบเร็วๆคือ E กลุ่มของลูกจ้าง ทั้งโรงเรียนทั้งมหาลัยที่ใดก็ตามมักจะ train เราให้ไปเป็น employee ไม่ได้บอกว่า employee ไม่ดีนะ เพียงแต่ว่าพอเรารู้จักแต่อาชีพแค่ในฝั่ง employee มันทำให้มุมมองของเรามันแคบลง กลุ่มอาชีพที่น่าจะนึกถึงมากที่สุดละได้แก่แพทย์วิศวะเภสัชใดๆต่างๆ เลย มันเป็นวิชาชีพวิชาชีพหนึ่งเป็นกลุ่มลูกจ้างที่เรารับเงินเดือนจากบริษัท หรือรับเงินเดือนจากรัฐบาล โดยในกลุ่มนี้สมการหลักของการทำเงินก็คือการใช้งานบวกกับเวลาเท่ากับเงินขึ้นมา กลุ่มที่ 2 จะเป็นกลุ่มที่เรียกว่า self employee ก็คือกลุ่มที่เป็นลูกจ้างตัวเอง คนที่มีทักษะหรือมี skill อะไรสักอย่างตัดต่อเป็นวาดรูปได้ขีดหน้าเป็นหมอที่มารับ job ด้านนอกก็นับว่าเป็น self employee รูปแบบหนึ่งแต่ว่าตัว S เนี่ยมันไม่ได้หมายถึง self employee อย่างเดียวนะ มันยังหมายถึง S ที่ย่อมาจาก small business ด้วย ในแง่ของคนที่เริ่มทำธุรกิจอะไรบางอย่าง ก็จะยังอยู่กลุ่มนี้ กลุ่มนี้สมการหลักในการทำงานคือจะเป็นทักษะบวกเวลาเท่ากับเงิน กลุ่มที่ 3 คือกลุ่ม business owner กลุ่มที่เป็นเจ้าของธุรกิจ คือธุรกิจเกือบทุกรูปแบบเลยที่เราเห็นกัน สมการหลักๆ ในการหาเงินก็คือระบบบวกเวลาเท่ากับเงิน การสร้างระบบอะไรสักอย่างขึ้นมาที่มัน generate เงินให้กับเราได้ โดยที่เราไม่ได้ไปอยู่ในระบบก็คือเป็นสมการของ business owner จากนั้นสุดท้ายคือ investor หรือการเอาเงินไปลงทุนอะไรสักอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอสังหาหุ้นกองทุนใดๆ เพื่อให้ได้เงินกลับมา อันนี้ก็คือฝั่ง investor ของเรา จะเห็นว่ามันมีรูปแบบในการหาเงินอีกเยอะมากเลยนอกจากตัว employee อย่างเดียวคำถามคือแล้วทำไมเราต้องกระโดดกระเสือกกระสนไป หางานอย่างอื่นทำเราไม่ได้บอกว่าคนที่มีงานประจำทำอะไรผิดนะ ถ้าเกิดคุณมีความสุขกับงานที่ทำมันก็โอเค เพราะเรารู้สึกว่าผลลัพธ์สุดท้ายของการใช้ชีวิตอะไรอ่ะคือถ้าเราแค่happy กับสิ่งที่เราทำอ่ะมันก็โอเคเว้ยแต่สำหรับคนที่รู้สึกว่าอยากจะหาอย่างอื่นทำอ่ะเรามองว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะในยุคสมัยนี้ที่จะสามารถออกมาหาอะไรทำไม่ว่าจะเป็น self employee หรือว่ากลุ่ม business owner ก็ได้ ดังนั้นเราจะมา list เหตุผลว่าทำไมเราถึง encourage ให้ทุกคนกระโดดออกมา ข้อ 1 ก็คืองานเดิมให้รายได้ไม่เพียงพอทำให้ต้องพยายามหาช่องทางหารายได้อื่นมา แต่ว่าถ้าเกิดวิธีการหารายได้อื่นของคนคนนั้นอ่ะเป็นการที่ไปเป็น employee ในอีกบริษัทหนึ่งยังใช้งานบวกเวลาแลกเงินอยู่ เรามองว่ามันอาจจะไปต่อได้ยากนิดนึง ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่คุณน่าจะทำคือการกระโดดออกมาสร้าง side hustle อะไรบางอย่าง อาจจะเริ่มจาก self employee ก่อนและ turn ไปเป็น business ก็ได้ เหตุผลที่ 2 ก็คือคนที่เครียดจากงานเดิม หรือว่าไม่มีความสุขจากงานเดิม อย่างเช่นเรา ก็เลยคิดว่าคงจะดีกว่าถ้าเรามี skill อะไรบางอย่างที่สามารถทำสิ่งที่เราชอบให้มันมีรายได้กับเรา มันจะทำให้การทำงานของเราค่อนข้างมีความสุขขึ้นเยอะเลยนะ อย่างที่ 3 โลกปัจจุบันอ่ะมันค่อนข้างง่ายขึ้นเยอะในการให้เรากระโดดออกมาลองผิดลองถูก ลองเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เพราะว่ามีสิ่งที่เรียกว่าอินเทอร์เน็ตขึ้นมา โลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันทำให้เราสามารถเรียนรู้ skill อะไรใหม่ ๆ ได้ค่อนข้างเร็ว ทุกอย่างที่เป็นความรู้มีอยู่ในอินเทอร์เน็ตเว้ยแล้วอินเทอร์เน็ตก็จะเป็นสถานที่ที่ทำให้เราเริ่ม side hustle แบบลองผิดลองถูกได้หมดเลย มันต่างกับเมื่อก่อนแล้วนะที่ถ้าเกิดเราจะกระโดดออกมาทำธุรกิจอะไรสักอย่างอ่ะอาจจะต้องเริ่มที่เงินต้องไปกู้เงินมายืมเงินเพื่อน หรือว่าใช้เงินเก็บตัวเองเพื่อจะเริ่มธุรกิจอะไรบางอย่าง แต่ตอนเนี้ยการมีอินเทอร์เน็ตอะเราสามารถสร้างธุรกิจของเราขึ้นมาได้จากโลกอินเทอร์เน็ตเลย ไม่ว่าจะเป็นการทำคอนเทนต์หรือทำอะไร โดยที่เราสามารถใช้เวลาว่าง เวลาที่ไม่ได้เป็นงานประจำเราอะออกมาเริ่มทำอะไรบางอย่างได้เลย ค่อยๆเริ่มไปทีเล็กๆน้อยๆแล้วค่อยๆปั้นสิ่งที่เรากำลังสร้างอะให้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเหตุผลที่ 4 คือมันอาจจะเป็นข้อดีกว่าที่ถึงจุดหนึ่งเราจะมีทางเลือก สมมุติว่าเราปั้น side hustle เราไปบางอย่างแล้ว let's say ว่าเราทำงานประจำแล้วเราก็ทำธุรกิจส่วนตัวไปด้วยนะถึงในจุดที่เรามีเงินเข้าจากทั้งสองด้านพอๆกันนะถึงตอนนั้นเราจะมีสิทธิ์เลือกแล้วนะว่าเราจะยังอยากทำงานประจำต่อไหมถ้างานประจำรู้สึกมันไม่ตอบโจทย์ชีวิตขนาดนั้น เราก็สามารถออกมาทำธุรกิจของเราให้มันดียิ่งขึ้นได้ สรุป part ที่ 1 ก็คือกระโดดออกมาหาอะไรทำบางอย่างอะไม่ว่าจะเป็นการทำ TikTok ทำ business owner ทำ freelance ทำอะไรก็ได้ ที่มันเป็นการสร้างรายได้ให้กับเราช่องทางอื่น นอกจากกลายเป็น employee part ที่ 2 เราจะมาคุยกันถึง high value skill ถ้าเอาตามที่คนอื่นคิดมันก็คือเป็น skill ที่มีค่ามาก มีคนยอมจ้างเราในราคาแพงเพื่อทำสิ่งนี้ แต่สำหรับเราเรามองว่ากลุ่ม high value skill อ่ะมันคือ skill ที่พอเราเรียนรู้แล้วอ่ะมันจะสามารถทำให้เราทำสิ่งที่ชอบให้มีรายได้ได้ทำอะไรก็ได้ให้มันมีเงินให้ได้ เราคิดออกประมาณ 3 skill คิดว่าในอนาคตอาจจะเจอ skill ที่มากกว่านี้ก็ได้ 3 skill อันได้แก่ Sales Marketing แล้วก็ Writing Overview ของธุรกิจ ธุรกิจก็คือการสร้างทางแก้ปัญหาอะไรสักอย่างมา แล้วมีคนสนใจ และยอมจ่ายมากพอที่จะซื้อแนวทางการแก้ปัญหาของเรานั้น ดังนั้น skill แรกเลยที่เราคิดว่ามันค่อนข้างมีคุณค่ามากก็คือ skill การขาย เพราะว่าโลกเราอ่ะอยู่กันด้วยการแลกเปลี่ยนอะไรสักอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนสิ่งของเวลาความสามารถกับเงิน ดังนั้นแล้วคนที่มีความสามารถในการขายอะไรสักอย่าง เรามองว่ามันเป็นความสามารถที่จะทำให้เรามีรายได้จากทางอื่นด้วย skill ที่ 2 คือ skill การ marketing ต่อให้คุณมี skill value ที่เยอะ แต่ว่าถ้าคนไม่ได้รับรู้ความสามารถของคุณ คุณก็อยู่ไม่ได้อยู่ดี สมมติว่ามีคนคนหนึ่งที่ตัดต่อเก่งมากเลย แต่ communication skill เขาอ่ะคือ 3 เต็ม 10 คิดว่าคนอื่นจะมองคนคนนี้ว่า skill เท่าไหร่คำตอบคือคนอื่นจะมองมาแค่ว่า skill อยู่ที่ 3 เต็ม 10 นะ skill ของเราอ่ะขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราสามารถสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจว่าเราเก่งแค่ไหน มันจะมีคำที่บอกว่าให้งานพูดแทนเรา มันใช้ได้นะกับเมื่อก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้อาจจะต้องใช้ทั้งสองทาง พองานเรามีคุณภาพและเรา marketing ตัวเองดีๆ น่าจะทำให้เราไปได้ไกล จากนั้น skill ที่ 3 คือ skill writing คือการเขียน เรามองว่ามันเป็นสิ่งที่สอดแทรกอยู่ในการทำเกือบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการทำวิดีโอทำคลิปสั้น การเขียน present งาน ถ้าเราเรียนรู้ที่จะเขียนเป็นการทำ copywriting สามารถทำให้เราขายได้ง่ายขึ้น หรือ marketing ได้ง่ายขึ้น ประเภท storytelling คนที่เล่าเรื่องราวเก่งๆ ดังนั้นเราก็เลยคิดว่า 3 skill เนี่ยมันเป็น 3 skill ที่ค่อนข้างสำคัญและเหมาะกับการให้เราเริ่มเรียนรู้ตั้งแต่วันนี้ part ต่อไปเราจะมาคุยกันถึง business model ที่เรากำลังใช้อยู่ตอนนี้ แน่นอนมันอาจจะไม่ใช่ business model canvas business model แบบนั้นอ่ะมันใช้ได้กับธุรกิจที่เป็นธุรกิจแล้ว แต่สำหรับคนที่ไม่ได้มีต้นทุนไม่ได้มีเวลาอาจจะใช้ approach แบบนี้แบบที่เรากำลังจะใช้อยู่ก็คือการ learn build and teach along the way เราจะเรียนรู้เราจะสร้างแล้วเราก็จะสอนคนอื่นไประหว่างทาง ก็เหมือนกับช่อง YouTube ที่เราทำอยู่ตอนนี้ YouTube ของเราอ่ะมันจะไม่ใช่ YouTube ของคนที่ประสบความสำเร็จนะเว้ยมันจะเป็น YouTube ของคนที่กำลังไต่เต้าไปถึงจุดนั้น เราก็ไม่รู้หรอกว่าอีกหน่อยเราจะประสบความสำเร็จไหมนะ อย่างน้อยเราได้เรียนรู้อะไรไประหว่างทาง แล้วเราเผยแพร่สิ่งนั้นน่ะให้คนที่ตามเรามาได้เอาไปลองปรับใช้ดู คนเราจะเรียนรู้ได้ดีกว่าเมื่อเรียนรู้จากคนที่นำหน้าเราไปแค่2ก้าวดีกว่าคนที่นำหน้าเราไป 10ก้าวนี่แหละ ก็เลยมาเริ่มทำ YouTube และระหว่างทางเราก็จะเรียนรู้ skill อะไรต่างๆ เราก็จะเอามาสอนคนใน YouTube เหมือนกัน พูดง่ายคือโตไปกับฉันแหละแก สรุปคือ learn เรียนรู้ skill ใหม่ build สร้างอะไรที่มันเป็นของตัวเองขึ้นมา และ teach สอนคนอื่นไประหว่างที่เราเติบโตไปด้วย และ part ต่อไปเราจะมาลงถึง skill หนึ่งที่เราคิดว่าเราสามารถเริ่มต้นฝึกได้ตั้งแต่วันนี้ นั่นคือ skill การตัดต่อ skill การทำคลิปวิดีโอ เรามองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของ part marketing ถ้าเราตัดต่อเก่ง present เรื่องราวเก่งๆ ด้วยการใช้ skill ตัดต่อ มันทำให้เราสามารถเอาไปต่อยอดได้เยอะเลย คือมันเป็น skill ที่สามารถเรียนรู้ได้ค่อนข้างไวนะ ถ้าเทียบกับ skill อื่น ยกตัวอย่างง่ายๆ แกลองไปดูคลิปแรก ๆ ของช่องเรา อันนั้นคือคลิปที่เราตัดต่อเอง แล้วระหว่างทางเราก็เรียนรู้การตัดต่อมาเรื่อยๆ จนทำให้คลิปมันเป็นประมาณนี้ในปัจจุบัน ในอนาคตคลิปมันก็อาจจะดีขึ้นกว่านี้ได้ มันสามารถใช้เวลาฝึกประมาณ 1 อาทิตย์ แล้วก็น่าจะสามารถรับงานได้ละ แต่อาจจะไม่ใช่งานระดับช่อง YouTube ดัง ๆ ตัดต่อ แต่ว่ามันเป็นงานที่แบบเป็นทักษะแลกเวลา มันสามารถรับงานได้ค่อนข้างเร็ว ยิ่งถ้ามี mentor หรือว่าคนที่ให้คำแนะนำดีๆ มันจะสามารถทำให้เราตัดต่อเป็นเร็ว แล้วก็เอาไปใช้หาเงินได้เร็วด้วยเหมือนกัน อีกอย่างนึงโลกของ short form video มันกำลังจะมาด้วยเวยก็ได้แต่พวก TikTok พวก Reel ถ้าเรามี skill ตัดต่อ เราเริ่มมีโปรไฟล์ของเรามากขึ้นเท่าไหร่อะในอนาคตมัน ค่อนข้างง่ายที่จะต่อยอดไม่ว่าจะต่อยอดไปเป็น Production House Video Agency จะไปรับงานเองเลยก็ได้ คือมันต่อยอดได้ค่อนข้างเยอะ แต่ปัญหาใหญ่เลยของคนที่กำลังจะเริ่มเข้าสู่การเรียนรู้ skill นี้ หรือเริ่มเป็นฟรีแลนซ์ตัดต่อ คือเขาไม่มี portfolio ไม่มีผลงานให้คนที่จะมาจ้างเราดูฉันว่าการเป็นฟรีแลนซ์น่ะคนไม่ได้สนใจนะว่าแกจบมาจากที่ไหน คนสนใจแค่ว่าผลงานที่แกเคยทำแล้วอ่ะมันเป็นยังไง แกเคยไปตัดต่อให้ช่องไหนมา เขาอาจจะฝึกตัดต่อได้แล้ว แต่เขายังไม่มีผลงานให้โชว์เว้ยคำถามคือใครจะมาจ้างเขา อันนี้คือปัญหาใหญ่เลยเว้ย เดี๋ยวเราจะมาลองเล่า overview คร่าวๆของการตัดต่อ Let's say ว่าเป็นการตัดต่อคลิป YouTube อันนี้เป็นสิ่งที่เราใช้มานะ ก็จะมีการตัดต่อ A cut B cut แล้วก็ C cut A cut ก็คือการตัดต่อ footage หลักไม่ว่าจะเป็นการ sync เสียงให้ตรงกับภาพ ตัดคำที่มันไม่จำเป็นออกอะเออ and จะเห็นว่าหลาย ๆ ครั้งมีคนมาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยพูดได้ดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยในช่องเราแต่ว่าขอบอกเลยนะว่าจริงๆอ่ะไม่ได้พูดดีขนาดนั้นเว้ยตัดต่อล้วนๆ ซึ่งมันก็คือการตัด A cut นี่แหละ อันที่ 2 ก็คือ B cut หรือว่า B roll มันเป็นการใส่ภาพสั้นใส่ภาพแทรกอะไรให้มันน่าสนใจขึ้นมีภาพแทรกเข้ามา การมีตัวหนังสือยกลอยอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยการมี iPad มาเขียนคู่ไปด้วยกับฉากหลัก อันนี้เราเรียกทั้งหมดเนี่ยว่าเป็นการตัด B cut หรือ B roll แล้วสุดท้ายคือการตัด C cut คือการตัดเรื่องเสียงการใส่ sound effect ใส่ background music แล้วก็รวมถึงการปรับแต่งสี เราไม่รู้นะว่าจริง ๆ แล้วทฤษฎีหลักๆ มันคืออะไร แต่ว่าอันนี้คือ approach ที่เราใช้มาจนถึงทุกวันนี้สำหรับคนที่อยากจะเริ่มการเป็นฟรีแลนซ์ตัดต่อแล้วเนี่ยเรามองว่ามีปัญหาสำคัญเลยปัญหาหนึ่งคือ เราจะเริ่มรับงานยังไง คนที่จะมาจ้างเราอ่ะก็ต้องการเห็นผลงานเราถูกไหมแต่ปัญหาคือเรายังไม่เคยมีผลงานที่ไหนแล้วจะมีใครมาจ้างเราสองสิ่งที่ทำได้ก็คือ 1 สร้าง channel ตัวเองขึ้นมา สร้างผลงานตัดต่อตัวเองขึ้นมา แล้วก็อัปโหลดไว้เวลาใครมาจ้างก็เอาให้ดูว่าเฮ้ยเราตัดต่อได้ประมาณนี้นะเขาจะได้มาจ้างเรา เขาจะได้เห็นผลงาน เห็นว่าเราทำได้ประมาณไหน วิธีที่ 2 ที่เราคิดขึ้นมาเอง คือระหว่างที่เราทำช่องถูกไหมเราก็เรียนตัดต่อของเราไปด้วย ระหว่างนั้นน่ะเราก็อัดคลิปวิดีโอสอนตัดต่อของตัวเองสไตล์ช่อง Non KP Story ไว้แยกไว้ละตอนนี้ใครที่มีความสนใจอยากจะพัฒนา skill ตัดต่อ อยากจะเริ่มเข้าสู่วงการฟรีแลนซ์ตัดต่อ แล้วไม่รู้จะไปเรียนที่ไหน ประกอบกับไม่รู้จะทำผลงานยังไง ตอนนี้เราสร้างโปรเจกต์นี้ขึ้นมาหาคนมาตัดต่อให้ช่องเรา แล้วคนคนนั้นต้องทำไม่เป็นมาก่อน เพราะว่าเราจะมีคลิปสอนทั้งหมดของช่องเราว่าเวลาตัดอะตัดยังไงมั่งทำอะไรมั่งทำอะไรมั่ง สิ่งที่จะได้ถ้าเกิดทักมาทำงานกับเราเนาะอย่างแรกก็คือจะเป็นคลิปสอนตัดต่อทั้งหมด 2 โปรแกรม Final Cut Pro กับตัว Premiere Pro แล้วแต่เลือกเลยว่าจะใช้โปรแกรมไหน อย่างที่ 2 คือเราจะเอาคลิปคนที่ทำงานกับเราลงช่องจริงไปเลย จะได้สิ่งที่เรียกว่า Real World Portfolio ไปเลย นั่นหมายถึงว่าคุณตัดต่อเสร็จคุณเอาลงช่อง คุณจะมีเรซูเม่ที่อยู่ในโลกความเป็นจริง ถ้าเกิดคุณจะให้คนอื่นมาจ้างคุณต่อ คุณสามารถเอาคลิปในช่องเราไปโปรโมทได้เลยว่าเคยตัดให้ช่องคนนี้นะ เป็นอย่างนี้นะสไตล์การตัดเป็นอย่างนี้ ข้อ 3 ก็คือได้ค่าจ้าง แต่แน่นอนว่าค่าจ้างมันอาจจะไม่ได้ rate ทั่วไปของคลิปตัดต่อนะยอมรับว่าช่องยังไม่ได้โตมากไม่มีตังค์จ้างขนาดนั้นโปรเจกต์นี้มันจะเป็นโปรเจกต์แบบ win-win situation คือ 1 เราได้คนตัดต่อในราคา ที่ถูกช่องเรารับได้ อย่างที่ 2 คุณจะได้ 1 วิดีโอเรียนรู้การตัดต่อ อย่างที่ 2 คือได้ Real World Portfolio และอย่างที่ 3 คือได้ค่าจ้างตัดต่อ ที่นี่คือที่ฝึก skill และได้ตังค์ไปด้วยนะฮะ จริง ๆ แล้วอ่ะมันมีการสร้าง side hustle อีกหลายรูปแบบเลยเว้ย แล้วเราก็รู้จักน้องอีกหลายคนมากที่มีการใช้รูปแบบอื่นๆ ในการสร้าง side hustle อะไรที่เป็นของตัวเองขึ้นมา ไม่ว่าจะการเล่นอสังหา การทำเทรดหุ้น การเป็น day trade อะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ มันมีหลายอย่างให้เราลองทำอีกเยอะเลยเว้ย ดังนั้นเราก็เลยแค่ encourage ให้คนดูที่มาดูช่องเราอะเริ่มทำอะไรบางอย่างที่มันเป็น side hustle ของตัวเอง เริ่มเล่นหุ้น เริ่มทำสตาร์ทอัพ เริ่มทำอะไรก็แล้วแต่เนาะที่มันเป็นของตัวเองขึ้นมา เพราะว่าในอนาคตมันช่วยเปิดมุมมองช่วยเปิดทางเลือกให้เราเยอะมาก และได้ฝึก skill นอกเหนือจากวิชาชีพที่เราเป็นอยู่ปัจจุบันได้เยอะมากเว้ย ที่สำคัญคือมันสนุกขึ้นเยอะเลย หลังจากที่กระโดดมาลองทำอะไรอย่างเงี้ยแก แต่ถ้าใครงงๆอยู่ว่าไม่รู้จะเริ่มจากอะไรก็เริ่มจากตัดต่อก็ได้ทักมาเลยเดี๋ยวเราเอาคลิปสอนให้แล้วก็เราส่ง footage ของช่องเราให้แล้วก็เอาไปลองตัดต่อเลยก็ได้ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ไปละเจอกันแก bye เดี๋ยวสำหรับน้องคนไหนที่สนใจอยากเริ่มฝึก skill ตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวอาจจะลองทักมาคุยกับเราได้ก่อน เดี๋ยวเราลองให้รายละเอียดไปแล้วเดี๋ยวมาลองทำงานไปพร้อมกันดูเนาะ
โหล test test 1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก